สวัสดีครับผมช่างเปิ้ลดิเลกบาร์เบอร์นะครับแวะมาทักทายนะครับในช่อง YouTube นะครับช่วงนี้หายไปเลยไม่ได้มาเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะครับมาเปิดที่ในเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ครับก็หน้าร้านนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเปิดหนึ่งวันปิดหนึ่งเดือนเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับช่างใหม่หรือช่างเก่านะครับที่อยากจะมีเครื่องมือนะครับอ่าอันนี้ก็คืออุปกรณ์ของช่างเปิ้ลนะครับสเปรย์น้ำมันนะครับฆ่าเชื้อนะครับช่วงนี้โรคเยอะนะครับ ส่วนกรรไกรนี่เห็นไหมครับก็เหมือนเดิมครับอุปกรณ์เน้นอุปกรณ์เยอะครับแต่ไม่เน้นเปิดร้านนะครับช่างเปิ้ล กรรไกรตัวแรกนะครับ เป็นของจากัวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ น่าจะไม่เห็นยี่ห้อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับส่วนตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับสีทองนะครับนี่ครับอันนี้ตัวฟัน แวะมาทักทายกันครับวันนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นของ ดากอนนะครับตัวนี้เป็นตัวของดากอนนะครับนี่ดากอน นี่ก็ดากอนนะครับอันนี้เป็นตัวฟันนะครับ reverse นะครับ reverse คือซ้ายขวาใช้ได้หมดนะครับ นี่จะเป็นตัวของไททันนะครับนี่ไททันไททันตัวนี้ใช้ยังไงตัวนี้จะใช้ปลายพลิ้วนะครับนี่ครับเป็นใบใหญ่นะครับสไลด์แบบเกาหลีนะครับนี่ครับ ปลายจะพลิ้วหวานนะครับไม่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 ตัดเป็นควันนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับตัวนี้ของซากุระครับหวานเจี๊ยบครับลูดปืนลูดปืนเลยนะครับสไลด์ให้บางก็ได้นะครับฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับซากุระนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซอยให้ละมุนนะครับออกมาเยอะนะครับเป็นของมือซ้ายเช่นกันนะครับ เพราะช่างเปิ้ลถนัดมือซ้ายนะครับ นี่อันนี้ไว้ประดับบารมีนะครับน่าจะแปด เจ็ดนิ้วครึ่งหรือแปดนิ้วนะครับตัวนี้ไว้ไล่ไล่สวยๆนะครับนี่ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นตัวกันขอบนะครับของเคมายนะครับแต่ปรับฟันมาจากแมงลายนะครับ ตัวนี้เป็นวอนขาวครับเมจิกคลิปนะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับเก็บขอบนะครับฟอกกี้อ่า วันนี้ก็แวะมารีวิวนะครับนี่ฟันรองปกติครับผมส่วนหวีนะครับนี่นะครับหวีตัวนี้นะครับซื้อมา อ่าในเพจนะครับใช้ดีมากนะครับน่าจะเป็นหวีแปรงนะครับหวีตัวนี้จะป้องกันยุงกัดได้นะครับถ้าเราหวีในมุ้งนะครับยุงจะไม่กัดเลยนะครับเนี่ยครับหวีตัวนี้มันจะเป็นพิเศษอยู่ที่ถ้าเราหวีในมุ้งยุงจะไม่กัดเลยนะครับตัวเนี้ยแนะนำให้ซื้อนะครับถ้าบ้านใครยุงเยอะนะครับต้องซื้อนะครับอันนี้ นี่ก็เป็น อ่าที่เก็บใบมีดโกนนะครับผ้าพันคอปกตินะครับช่างใหม่ที่อยากเตรียมของตัดผมว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นแว็กใส่ผมนะครับเป็น ทั่วไปนะครับแล้วแต่สิ่งที่ร้านที่เราชอบนะครับจะน้ำมันหรือแว็กหรืออะไรนะครับแป้งผมก็ยังใช้สปริงซองอยู่ อันนี้คือเอี้ยมคู่ใจนะครับก็จะมีใบมีดโกนเนี่ยนะครับใบมีดโกน หวีที่เราต้องใช้ณปัจจุบันนะครับกิฟนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความสะดวกและคล่องมือนะครับในการตัดผมนะครับ บรรยากาศร้านนะครับก็ทั่วไปนะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับในการตกแต่งร้านนะครับ อันนี้ครับ นี่ก็ทั่วไปนะครับในการตกแต่ง นี่ครับ ก็จะมีรูปที่เราอยากจะซื้อมาติดนะครับก็จะเป็นรูปทั่วไปนะครับรูปโค้กบ้าง นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นโซฟานั่งรอนะครับมุมนั่งรอลูกค้านะครับ บรรยากาศก็อยู่ในบ้านนะครับอันนี้ก็ตกแต่งโต๊ะหน่อยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นเก้าอี้นะครับตัวเก่งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของร้านนะครับวันนี้แวะมาทักทายครับ YouTube หายไปนานนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ